สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการทำเกลียวแบบเสมือนจริงในโปรแกรม SolidWorks นะครับ ในการทำเกลียวเนี่ยก็จะมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือใช้คำสั่ง Thread ของ SolidWorks และวิธีที่ 2 ก็จะเป็นวิธีการแบบ Manual นะครับ เรามาดูวิธีแรกกันก่อนครับ มาที่ Insert Feature แล้วก็ Thread แถบนี้นะครับ เลือก Diameter นอกสุดครับ ในแถบนี้นะครับ เป็นระยะในการทำเกลียวที่วัดจากตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ วัดลงมา 140 มิลนะครับ ในแถบนี้จะเป็นเลือกชนิดของเกลียวนะครับ ผมเลือก Metric Die ส่วนตรงนี้ครับ เป็นเกลียวเมทริกนะครับ M20 คูณ 2.5 M20 ก็คือ 20 นั่นคือขนาดของ diameter นอกสุดนะครับ ในการทำเกลียวนี่ครับ ส่วนแถบนี้นะครับก็จะเป็นเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวานะครับลองกดโอเคดูครับพอเรากดโอเคปุ๊บ เราจะพบว่าตรงปลายนี้นะครับเกลียวทำมาไม่ครบนะครับ ตรงปลายยังไม่ได้ทำเกลียวนะครับ เรามา edit อีกครั้งหนึ่ง ในตรงนี้นะครับ แถบ offset เนี่ย เราให้คลิกติ๊กถูกไปก่อนนะครับ เราคลิกให้ offset ขึ้นด้านบนนะครับ สังเกตดูว่าเกลียวมันจะถูกทำตั้งแต่ยังไม่ถึงชิ้นงานนะครับ ลองคลิกโอเคดูครับ เห็นไหมครับ เกลียวจะถูกทำมาจากตรงปลายเลยนะครับ เหมือนของจริง แล้วก็มีอีกอย่างนึงครับ ในการคลิก offset เนี่ย ถ้าเราต้องการระยะของเกลียวให้ได้ 140 มิลจริงๆ เราต้องคลิกที่ maintain thread length ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ระยะจะเลื่อนลงมาโดยวัดจากตรงปลายที่เราคลิกนะครับ ถึงสุดเกลียวเนี่ย 140 มิลครับ คลิกโอเค ครับเท่านี้ก็ได้แล้วครับเกลียว วิธีต่อไปเป็นแบบ Manual ครับ อันดับแรก เราจะสร้าง plane โดยที่ตรงปลายนะครับ offset ขึ้นไป 5 มิล จากนั้นผม sketch บน plane ที่ offset ออกมานะครับ แล้วผมก็สร้างวงกลมขึ้นมา อยู่ center เดียวกับเพลาครับ แล้วก็ขนาดเท่ากับเพลา จากนั้นจะมาคำสั่ง Curve แล้วก็ Helix and spiral นะครับ คลิกที่สเก็ตวงกลมที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ ตรง Option นะครับ เลือก Height and Pitch ครับ แท็บ Parameter ครับ เลือกที่ Variable Pitch จากนั้นตรงนี้ครับก็คือระยะความลึกของเกลียวที่เราอยากจะทำนะครับ สมมติผมพิมพ์ไป 140 ช่องนี้เป็นระยะพิษครับ ตรงนี้เป็นจำนวนรอบของเกลียวที่สามารถทำได้นะครับ ต่อไปตรงนี้ครับ 150 ระยะพิษ 5 แต่ตรงนี้ครับ ปรับ diameter ให้ใหญ่ขึ้นครับ ให้เส้นเกลียวตรงโคนนะครับ ขยายออกเหมือนเราถอยมีดกลึงออกมานะครับ เหมือนของจริง ตรงนี้นะครับ start angle ตรงนี้ให้ปรับเป็น0นะครับ คลิกโอเคครับ เราจะได้เส้นเกลียวขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็จะสเก็ตที่ front plane นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเลือก angle เมื่อกี้นะครับ ให้เป็น 0 ตรงปลายเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ front plane พอดีตรงไหนนะครับ start angle เนี่ยครับ เลือกที่ 0 มันก็จะอยู่ที่ front plane พอดีนะครับ ปลายเส้นนี้ จากนั้นเราก็มาสเก็ตที่ front plane คลิก Convert Entity นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้น Spiral ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ Construction Geometry ครับ เราจะได้เส้นปะของเส้นเกลียวนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะเอาเส้นปลายนะครับ เอามาอ้างอิงในการทำเกลียวของเรา จากนั้นผมก็ลองทำเกลียวเป็นแบบสี่เหลี่ยมดูนะครับ คลิกที่ จุดปลายเส้นนะครับ แล้วก็ สเก็ตขนาด เกลียวที่ต้องการได้เลย อันนี้ผมจะทำเป็นเกลียวสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกโอเค จากนั้นมาที่คำสั่ง Swept cut ตรงช่องนี้นะครับ คลิกที่สี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นครับ ส่วนช่องถัดไปนะครับ ให้มาเลือกเส้นเกลียวนี้นะครับ จากนั้นคลิกโอเค ลองปิดเส้นดูก่อนนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เกลียวแบบเสมือนจริงแล้วนะครับ